โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเปิด Gacha ครับก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับถือว่าเป็นคลิปที่2นะครับในการเปิด Gacha ซึ่งในวันนี้นะครับ Gacha ที่ผมจะมาเปิดเนี่ยก็จะเป็น Gacha นี่เลยครับฉลองก่อน100 วัน Step Up ควบคุมกาลเวลาสำหรับตู้นี้นะครับต้องบอกว่ามันจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์ในตอนนี้นะครับที่เมื่อเราทำการล็อกอินเนี่ยเราจะได้ตั๋วสุ่ม Gacha 11 ครั้งนะครับมา 1 ใบในทุกๆวันผมก็เก็บรวบรวมมาจนครบ 10 ใบนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดสุ่มหาตัวละครในตู้นี้กันครับแน่นอนว่าหลังจากที่เราเปิดครบ 10 step นะครับเราก็จะได้รับการันตี merlin สีฟ้านะครับแน่นอน 1 ตัวก็ก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในตู้นี้ก่อนดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับ rate การออกจะเป็นเหมือนตู้ปกติเลยครับอยู่ที่ 0.5% นะครับสำหรับตัว Pick Up สำหรับตัวละครอื่นในตู้นี้ต้องบอกว่าตัวละครมันมีไม่เยอะครับก็สำหรับตัวละครที่ผมอยากได้ในตู้นี้นะครับต้องบอกว่ามีหลายตัวเลยทีเดียวครับตัวแรกก็จะเป็นอลิซาเบธหมูฟ้านะครับสำหรับอลิซาเบธหมูฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนน่าจะอยากได้นะช่วงนี้เพราะว่า Final Boss Gowther กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถเอาไปใช้ในคอนเทนต์ Final Boss Gowther ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็นอกจากอลิซาเบธหมูฟ้านะครับก็ยังมีนักสู้เดเน่สีฟ้าครับตัวนี้ผมก็อยากได้ครับรวมไปถึงจอมหาเรื่องบันนะครับต้องบอกว่าตัวละครสีฟ้าเนี่ยผมอยากได้ค่อนข้างเยอะเลยนะในตู้นี้ก็สำหรับตัวละครบันฟ้านะครับทำไมผมถึงอยากได้นะครับก็เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยผมอยากจะเอาไปปั้นลองใช้ใน PVP ครับคือ skill มันค่อนข้างน่าใช้นะแบบท่าแรกเนี่ยมันจะโจมตีโดยไม่สนพลังป้องกันนะครับแล้วก็ดู damage ตั้งต้นครับ 200% นะครับสำหรับท่านี้แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 500% เลยครับส่วนอีก skill หนึ่งของบันฟ้านะครับลดความสามารถทางด้านโจมตีให้กับศัตรูได้ด้วยนะครับแต่ที่เด่นที่สุดนะครับก็คือ passive ว่า passive เนี่ยเมื่อบันฟ้านะครับไม่ได้รับ damage ใน turn ถัดไปศัตรูเนี่ยจะถูกลดความสามารถทางด้านโจมตีทั้งหมด 15% นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถ stack ได้ 5 ครั้งนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเจอบันฟ้าแล้วก็ไม่ได้ไปตีบันฟ้ารับรองว่า Attack เนี่ยหายไปเยอะนะครับก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยอยากจะเอาไปลองใช้กับทีมถึกนะครับอันนี้แล้วก็นอกจากบันฟ้ายังมีตัวอะไรที่ผมอยากได้นะครับก็จะเป็นภูตเฮลบัมแล้วก็ราชาองค์ใหม่อาร์เธอร์ครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดแบบเร็วๆเลยกันเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปนะครับในรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมจะไม่ฟังเสียง merlin นะครับเพราะว่าตู้ที่แล้วเนี่ยผมฟังเสียง DNA ไปแล้วนะครับบอกเลยครับว่าโคตรซวยครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็มาลุยกันเลยดีกว่าครับก็มาครับครั้งแรกไปเลยครับมา โอ้ยสำหรับเปิดมาครั้งแรกต้องบอกว่ามีหมูฮอกมานะโอเคตาไม่ชิงครับ ไม่แปลงร่างด้วยเอ้ย แปลงร่างขั้นหนึ่งนะครับรับได้ไหมโอเครับได้ครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ายังมีลุ้น SSR สักหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครั้งแรกจะเป็นอย่างไรสีฟ้าฟาดเลยมา โอเคบอลเร่งบีมอย่างนี้ไม่รอดครับ เรียบร้อย โอเคครับสีทองนะครับโห รอบนี้ต้องบอกว่าได้โคตรเยอะครับสีทอง6ตัวเลยนะถ้าผมดูไม่ผิด อุ้ย เรียบร้อยครับก็มาต่อครั้งที่2กันเลยนะครับ โอเคยังมีหมูฮอกตามติดมานะครับโอ้โหแต่สถานการณ์นี่บอกเลยครับ รู้สึกว่าตกต่ำกว่าเดิมนะครับในรอบนี้เรียบร้อยครับโดนต่อยกระเด็นอย่างนี้ไม่รอดครับบอกเลย นี่นะครับ <laughs> อันนี้ถ้าเกิดใครที่เปิดมาเยอะจะรู้นะครับว่าถ้าเราโดนต่อยกระเด็นเนี่ยคือ มันไม่ได้อ่ะคือมันยังไงมันก็ไม่ได้นะครับถ้ามีเพื่อนๆคนไหนได้เนี่ยบอกผมด้วยนะผมอยากรู้ว่าโดนต่อยกระเด็นเนี่ยมันได้หรือเปล่านะครับโอเคเราก็มาเปิดครั้งที่3กันต่อเลยครับมาเดี๋ยวหมูฮอกมา3ตัวติดเฮ้ยรอบนี้ตาชิงเฮ้ยมาครับโอเคโอเค รอบนี้เอาหน่อยโอ้ยต่อยสวนด้วยโอเคก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าครับรอบนี้เราจะได้กี่ใบ3 2 1ไปเลยครับ มา โอ้โหสู้ไม่ชนะครับอย่างนี้นี่น่าจะได้ใบเดียวนะ2ใบได้ไหม โอเคใบเดียวครับ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวดูกันเฮ้ยโอเคกูสตาร์นะครับ ใบที่เท่าไหร่ก็ไม่ได้จำด้วย ฮิวโก้ก็เดี๋ยวเราค่อยๆกดไปทีละใบแล้วกันอลิซาเบธนะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ลูนมา สีลุงไม่แรก โอเค โอเคครับโอ้โหน้องอาริกาโตะนะครับโอ้น้องเอเลนมาหาพี่ทุกรอบอย่างนี้พี่ใจคอไม่ดีเลย เรียบร้อยครับ ก็ได้น้องเอเลนนะครับมาหาผมนะครับในรอบนี้ไปกันต่อเลยครับ step ที่4ครับมา เดี๋ยว คือ <laughs> ไอ้ตู้นี้มันเป็นการันตีหมูฮอกเหรอครับอันนี้ออก4รอบติดแล้วนะหมูฮอกโอเคแต่รอบนี้รับได้ครับมา ถ้าเกิดรับได้อย่างนี้ผมจะลุ้นนะถ้าเกิดโดนตัวกระเด็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอาจจะขอ skip นะครับ โอเคถือกิ่งไม้เฮ้ยถือกิ่งไม้มีหมูฮอกมันลุ้นอยู่มาโอเคเรียบร้อยครับ สีทอง3เม็ดนะครับรอบนี้ โอ้นี่นะครับหมูฮอกที่ออกมาตอนแรกก็คืออลิซาเบธจังตัวนี้นะครับ โอเคครับเทพเกียโมมาหาเราเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหดูมาตัวสุดท้ายด้วยนะ บอกเลยครับว่าหลังจากนี้นี่ความเกลือนี่น่าจะเพิ่มไปอีกระดับนะครับก็มาครับ step ที่5โอเครอบนี้ไม่มีหมูฮอกมาแล้วนะแต่ท้องฟ้าสว่างสดใสเอ้ยแปลงร่างขั้น2โอเค มาแล้วครับใบที่2ใบที่2เอาหน่อย สวนไป ตอนนี้เรามี2 reaction แล้วนะครับแปลงร่างขั้น2สวนได้เดี๋ยวมาดูว่าเราจะสู้ชนะไหมถ้าชนะนี่ผมขอ2ใบแล้วกันมา ชนะได้ไหมโอเคไม่รอดครับโอ้โหนิดเดียว โอเคใบสุดท้ายเลยนะรอบนี้สีทอง4ใบ Ranger Hauser จีเลียนนะครับจีเลียนนี่ต้องบอกว่าตอนนี้นี่สำคัญมากๆนะครับสำหรับจีเลียนใครที่ต้องการปั่นคะแนนบอสกิลนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับต้องปั้นจีเลียนแล้วก็ปั้นอลิซาเบธหมูสีเขียวนะครับ ซึ่ง passive ทั้ง2ตัวเนี่ยสามารถเพิ่มพลัง HP ทีมได้เยอะนะครับเพราะว่าบอสกิลในตอนนี้ครับต้องบอกว่าพลัง HP ของทีมเนี่ยส่งผลต่อคะแนนที่เราได้ตอนจบนะครับโอเค นี่ก็กี่ใบแล้วเนี่ยผมไม่ได้นับเลยนะมัวแต่คุยเพลิน แต่ว่าน่าจะใกล้แล้วนะ น่าจะอีกประมาณ 2-3 ใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มา กอกิอุสนะครับไม่ใช่ มายังเฮ้ยมาแล้วตัวอะไร โอเคอันนี้เฮลบัมแดง เยี่ยมครับ โอเคอันนี้รับได้นะเฮลบัมแดงถือว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ulti เฮลบัมแดงผมรู้สึกว่าน่าจะใกล้เต็มแล้วนะเราก็ไม่รอช้านะครับกดต่อเลยครับดวงกำลังมาหมูฮอกไม่มาครับท้องฟ้าสดใสแปลงร่างไหม ไม่แปลงร่างนะครับแปลงร่างขั้นแรกเฉยๆโอเครับได้ครับมาสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะเห็นดวงตะวันสักครานะครับไม่รู้ว่าจะมีบุญได้เห็นหรือเปล่า โอเคแต่รอบนี้ก็ เรียบร้อย โอเคสีทองครับมาดูโอ้โห สีทอง7อันครับเฮ้ยเอาจริงช่วงนี้นี่สีทองผมได้เยอะมากเลยนะ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยว นี่คืออะไรนี่คือรวมเทพเกลือโมเหรอครับดู3ตัวนะครับในตู้เดียวเลยสำหรับเหรียญตัวละครซ้ำนะครับตอนนี้ถ้าเกิดใครที่ติดตามข่าวสารเซิร์ฟเวอร์ Japan ครับต้องบอกว่าอนาคตนี่เหรียญซ้ำได้ใช้นะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีระบบอัพดาวมั่วนะครับแล้ววัสดุที่ใช้อัพเนี่ยก็จะเป็นพวกเหรียญตัวละครซ้ำต่างๆนี่แหละครับเพราะฉะนั้นใครมีเยอะก็เก็บไว้บ้างนะครับมาแต่ว่าช่วงนี้จริงๆผมคิดว่ายังไม่ต้องรีบเก็บก็ได้เพราะว่าเซิร์ฟเราเนี่ยน่าจะอีกไกลนะครับมาเหลืออีก4ใบครับ3 2 1ก็โอเคหมูไม่มานะครับ หมูไม่มาตาเอ้ยมาไม่ โอเคแปลงร่างขั้น2เดี๋ยววันนี้แปลงร่างขั้น2 3รอบแล้วนะครับ ส่วนได้ด้วยส่วนได้ด้วยต้องบอกว่า <laughs> เมื่อกี้นี่แบบกำลังจะพูดอย่างหนึ่งนะแล้วพอ เจอ action นี้แม่งคำพูดมันเปลี่ยนไปอีกอย่างนึงเลยโอเคตรงนี้ไม่รู้นะครับไม่เป็นไร เราขอลุ้นให้สู้ชนะพอมา เอาหน่อยดันยังไม่ชนะตาโอเคสุดยอดตานี้สุดยอด บอกเลยครับว่าขอมานะตานี้ ขอ2ใบได้ไหม2ใบ ใบเดียวครับใบที่3ทวีโก้นะครับเฮ้ยสีทอง3 step เลยเนี่ยเดี๋ยว เทพเกลือมัวทำไมท่านถึง <laughs> ต้องออกมาตอนนี้ด้วยไม่เป็นไร เอาจริงเราห้ามดูถูกท่านเทพนะครับท่านเทพช่วยข้าด้วย3 2 1ไปครับ มา เฮ้ย
もう休んでいいんだ。
โอเคคิงเขียวนะครับ
うん。
สำหรับคิงเขียวตอนนี้ของผมนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเท่าไหร่อ่ะ ulti รู้สึกว่าจะขั้นถ้านับตัวนี้จะเป็นขั้น4แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่ไม่แย่ ก็เหลือ3ใบครับตอนนี้เราก็ได้ SSR มา3ตัวครับ ใน3ใบนี้ขออีกสักตัวแล้วกันมา โอเคถือกิ่งไม้นะครับโอ้โหรอบนี้นี่ รู้สึกจะเป็นขั้นตกต่ำที่สุดแล้วส่วนได้ไหม รับได้โดดขึ้นมาจะเอายังไงจะเอายังไงสีลุงเอ้ยสีลุง โอเคโหเอาจริงวันนี้นี่ใช้ได้อยู่นะฟาดเลยบอกแล้วครับเราอย่าไปดูถูกท่านเทพนะคือห้ามพูดหมิ่นครับเราต้องแบบต้องขอให้ท่านเขามาช่วยอ่ะมาใบแรกเลย ขอหน่อยขอตัวที่อยากได้หน่อย สักตัว
ありがとう。
โอเค ขอบคุณอะไรจ๊ะน้องเอเลน หนู อาริกาโตะหลายรอบมันไม่ดี วันนี้อาริกาโตะมารอบ2แล้วนะครับ ไม่ต้องขอบคุณแล้วโอเค ไม่เป็นไรครับเรายังเหลืออีก2ครั้งนะน้องเอเลนไม่ต้องมาแล้วนะครับน้องอยากเจอพี่บันไหมถ้าอยากเจอเนี่ยน้องไม่ต้องมาแล้วนะเหลือ2ใบ3 2 1ไปครับ เฮ้ยโอ้ยดาวตกตาชิงดาวตกตาชิงทุกคนถือกิ่งไม้ โอเคโอเคโอเคสวนกลับด้วยสวนกลับด้วย เฮ้ยรอบนี้นี่มันกี่ action แล้ววะเนี่ยดาวตกตาชิงสวนกลับ3นะครับ3 action แล้ว มาดูว่าชนะไหมถ้าชนะนี่ผมบอกเลย2ใบต้องมาโอเคสีลุงด้วย สวรรค์เป็นใจแบบนี้ไม่ชนะได้อย่างไรมา แหลกไปพี่บึ้ม2ใบ2ใบ โอ้โหขนาดนี้ยังได้ใบเดียว รู้สึกว่าจะอันที่4นะ เมื่อกี้ผมดูเร็วๆ เฮาเซอร์ ก็เอ้ยไม่ใช่จูโดไม่ใช่กอกิอุส คล้ายๆครับเอ้ยใบที่3มาดิ
最初からお前らに勝ち目などなかった。
โอเคครับได้ merlin นะ merlin ฟ้าตัว pick up ครับเดี๋ยว ผมเพิ่งมาคิดดูครับคือตัว merlin นี่เป็นตัว pick up นะผมออกมาก่อนหน้าแล้ว4ตัวนะครับซึ่ง pick up เพิ่งมานะครับตอนนี้โอเคเรียบร้อยครับได้ merlin ฟ้ามานะครับก็เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนะ คือตัวละครที่ผมอยากได้เนี่ยเพิ่งออกมาแค่เฮลบัมนะครับซึ่งตัวที่อยากได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นบันฟ้านะครับโอ้โหแล้วก็อลิซาเบธหมูครับ รวมถึงนักสู้ดีเอ็นเอด้วยไม่มาเลยครับ3ตัวนี้ขอแล้วกันมาหน่อยเถอะ3 2 1ไปเลยครับมา สำหรับใน ID ผมต้องบอกว่าผมไม่มีหมูฟ้านะแล้วผมคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวสำคัญในการปั่นคะแนน ranking นะครับสำหรับ Final Boss Gowther คืออยากจะมีติด ID ไว้อะถ้ามันต้องใช้เนี่ยผมจะได้ปั้นขึ้นมาแล้วเอาไปไว้ใช้สู้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดตัวไม่มีเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับโอเครอบนี้นี่เหมือนจะหมดพลังว่ะเรียบร้อย สีทองโอเคโอ้โหได้อยู่ได้อยู่สีทอง6เมตรนะครับไม่น่าเกลียดเรียบร้อยครับรอบสุดท้าย โอเคนี่ครับเราก็ได้ merlin มาอีกตัวนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวการันตีครับก็เดี๋ยวผมมาสรุปผลประกอบการในวันนี้กันหน่อยนะครับสำหรับตัวละครที่ผมได้มาในวันนี้เนี่ยก็จะมีเป็นนี่ครับเฮลบรัมนะแล้วก็จะมีน้องเอเลนนะครับ2ตัวพร้อมกับ merlin ฟ้านะครับ อีก2ตัวครับแต่ว่าตรงนี้กดได้ตัวเดียวนะแล้วก็จะมีเป็นคิงเขียวนะครับทั้งหมดถ้าไม่รวมการันตีนะผมได้มาทั้งหมด5ตัวครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเปิด10ครั้งได้มา5ถือว่าไม่น่าเกลียดเป็น rate ที่แบบถือว่าเยอะอ่ะ100ครั้งถ้าตามอัตราค่าเฉลี่ยมันออกเป๊ะๆเนี่ยเราจะได้มา3ตัวนะครับแต่อันนี้เนี่ยเราเปิดไป110ครั้งนะครับแต่ว่าเราได้มา5ตัวครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ merlin เกตโตนะครับ merlin ฟ้าของเรา แต่ตัวละครที่อยากได้จริงๆของผมนี่ไม่ได้เพิ่มเลยนะครับแต่วันนี้ก็ต้องบอกว่ายังดีครับเพราะว่ามันมีหลุดมา1ตัวนะครับตัวที่อยากได้นั่นก็คือนี่ครับเฮลบรัมนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตอนนี้เฮลบรัมผมเนี่ยใกล้ max แล้วนะครับก็มาอัพกันเลยดีกว่า ผมก็ขาดอีกแค่เลเวลเดียวนะครับสำหรับเฮลบัมแดงก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ